หนึ่งก็คือว่าใช้การไม่ได้เลย แล้วก็ไม่ค่อยมาดูแลรักษา
ถ้าพูดถึงถ้ามีการรื้อถอนออกไป ก็ดีเหมือนกันนะครับ แต่ที่จริงยังตอนนี้ยังไม่อยากให้รื้อถอนนะเพราะว่าบางส่วนก็มีคนใช้ตู้สาธารณะอยู่ แต่อยากให้ปรับปรุงนะ
มันก็มีทั้งส่วนดีและไม่ดีอ่ะ มันไม่ดีตรงที่ว่าบางคนอ่ะเขาแบบว่ามันมีเศษตังค์น้อยแล้วเงินมือถือไม่ได้เติมเงินเนี่ยมันก็ใช้โทรได้อ่ะ แต่ถ้าไอ้ส่วนที่ว่าไม่ดีนี่ก็คือว่ามันเกะกะ แล้วก็สองเนี่ย แบบบางทีพวกที่ว่าเขาไม่มีตังค์เขาจะไปกระแทกกระแทกเนี่ย บางทีเด็กก็เอาไปเล่นเนี่ยแบบบางคนมันซนเนาะมันก็ เล่นกันเนี่ย มันมีมากไปมันก็ไม่ค่อยดีอ่ะ หน้ามันน่าจะมีแบบพอดีพอดีแล้วก็ใช้ได้จริงๆอ่ะ
นอกจากนี้ระหว่างวันที่ 21 ถึง ยี่สิบห้า พฤษภาคมนี้ กทมได้มอบหมายให้สำนักงานเขตลงพื้นที่ร่วมกับหน่วยงานที่ให้บริการโทรศัพท์สาธารณะเพื่อสำรวจจำนวนตู้โทรศัพท์สาธารณะที่ผิดหลักเกณฑ์ตามประกาศกรุงเทพมหานครเรื่องหลักเกณฑ์และเงื่อนไขการขออนุญาตติดตั้งตู้โทรศัพท์สาธารณะในที่สาธารณะลงวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก จากนั้นจะนำข้อมูลการสำรวจจำนวนตู้โทรศัพท์ที่ผิดกฎหมายเพื่อวางแผนการรื้อถอนตู้โทรศัพท์สาธารณะที่ผิดกฎหมายให้แล้วเสร็จทั้งหมดภายในวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ตามเป้าหมายที่กำหนดไว้แต่หากประเมินแล้วหน่วยงานสาธารณูปโภคไม่สามารถดำเนินการได้เองทันตามกำหนดกทมอาจเข้าไปช่วยดำเนินการหรืออาจจะขยายกำหนดเวลาการรื้อถอนออกไป สังคมเพชรศรีกองถ่ายภาพ วัชราตาคำรายงาน
เยอะเลยครับคุณเอกครับที่ลักษณะของตู้โทรศัพท์ที่มีปัญหา
ครับ
ไม่ใช่มีปัญหาแค่อมเหรียญอย่างเดียวนะเกะกะทางเดินอีก
ครับ ในกรุงเทพ
ทั้งๆที่ใช้การไม่ได้และหมดอายุ
ครับ ในกรุงเทพมีเป็นหมื่นตู้นะ
เป็นหมื่นตู้
โอ้ครับ
ไปอีกเรื่องครับคุณ
ครับ
รัฐพลศิริบุญครับลงไปทำมาเองพร้อมกับคุณสุชาติด้วย
ครับ
คุณสุชาติเนี่ยไปทำก่อนครับหมู่บ้านมอลดีฟปาล์มเครือของอนันดาเนี่ยนะครับมีปัญหาครับเนื่องจากว่าโจรเยอะ
ครับ ครับ
ยี่สิบหลังคาเรือนไม่น้อยกว่ายี่สิบหลังคาเรือนนะ
ครับ
ถูกโจรเข้าไปมัดลักทรัพย์สินไปทั้งมีดจี้บ้างอะไรบ้าง
ครับ
และที่สำคัญที่สุดรายล่าสุดครับงัดตู้เซฟไปเลย ปรากฏว่าตอนเราเสนอข่าวไปเมื่อไม่นานนี้เองคุณสุชาติ
ครับ ครับ
ไปลงไปทำในพื้นที่เลยนะเอาผู้กำกับสภ.บางแก้วเนี่ยไปด้วย
ลงไปเลยครับ
เอากำลังตำรวจไปด้วย
ครับ
รับปากชาวบ้านเลยว่าจะไม่ให้เกิดอีกปรากฏว่าหลังจากไปได้ไม่กี่วันโจรเข้าไปลักตู้เซฟเลย
อืมครับ
เราก็ไปซ้ำอีก
ครับ
เสนอข่าวอีกปรากฏว่าไม่กี่วันเหมือนกัน ตำรวจจับโจรงัดตู้เซฟได้เหมือนกัน
ครับ
นะฮะรายละเอียดลองไปดูครับทั้งคุณสุชาติและคุณรัฐพลศิริบุญ ลองติดตามรายละเอียดกันดูครับ
ครับตอนนี้นะครับผมอยู่ที่สถานีตำรวจภูธรบางแก้วจังหวัดสมุทรปราการนะครับล่าสุดนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถติดตามจับกลุ่มคนร้ายซึ่งเป็นแก๊งชาวต่างชาตินะครับเข้าไปตระเวนลักทรัพย์สินของบ้านเรือนของประชาชนนะครับลองมาติดตามนะครับว่าพฤติกรรมของคนร้ายรายนี้เป็นอย่างไรครับ
ครับพวกนี้ก็จะหาโอกาสที่จะประทุษร้ายต่อทรัพย์ตามเคหสถานนะครับ
ครับ
โดยเฉพาะกรุงเทพและปริมณฑล
ครับ
นะฮะวิธีการก็คือเช่ารถแล้วก็ เข้าไปตามหมู่บ้านแล้วก็อาจจะไปกดกริ่งว่าบ้านไหนเนี่ยอยู่ไม่อยู่ถ้ากดกริ่งหลายครั้งไม่อยู่ก็เป็นโอกาสที่เข้าไปประทุษร้าย
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องการดูแลความปลอดภัยของบ้านนะครับถ้าเป็นไปได้อาจจะติดเกี่ยวกับสัญญาณการขโมยหรือไม่รปภเนี่ยจะต้องมี การเข้มงวดกวดขันรวมทั้งมีการติดกล้องวงจรปิดที่บริเวณทางเข้าออกหมู่บ้านก็จะช่วยในการป้องกันได้ส่วนหนึ่ง
ครับวันนี้สามารถจับกุมคนร้ายได้กี่คนนะที่เวลาเวลาเขาก่อเหตุลงมือก่อเหตุแต่ละครั้งเนี่ยเขา
เขาจะมาประมาณ
รวมกันกี่คนนะครับ
คนร้ายจะมาประมาณสี่คนห้าคน
ครับ
นะครับอาจจะมีผู้หญิงเข้ามาด้วยเพื่อเป็นการพรางว่าไม่ใช่แก๊งคนร้ายเพราะว่าเขาจะมองว่าแก๊งคนร้ายก็จะเป็นส่วนใหญ่เป็นผู้ชายแต่พวกนี้จะผู้หญิงมาบังหน้าด้วยก็คงจะเป็นกลุ่มแก๊งเดียวกัน
ครับ วันนี้ที่จับกุมได้เป็นชาวอะไรครับจำนวนกี่คน
นะครับ ทั้งหมดสี่คนด้วยกันก็เป็นชาวเม็กซิโกสองคนแล้วก็ชาวโคลัมเบียสองคน
ครับ ครับ
นะครับก็พวกนี้นะครับจะเข้ามาลักษณะนักท่องเที่ยวแล้วก็ มาก่อเหตุนะครับแล้วก็ส่งทรัพย์สินกลับไปที่บ้านเป็นกลุ่มแก๊งที่เป็นลักษณะอาชญากรรมข้ามชาตินะครับซึ่งจะต้องช่วยกันกดขันจับกลุ่ม
ครับ ครับ
สอดส่องพวกนี้เป็นพิเศษครับ
ผู้เสียหายจำนวนหลายรายไหมครับที่มาชี้ยืนยันของกลางที่ถูกขโมยไปครับ
ครับวันนี้เฉพาะวันนี้ก็มีสามรายด้วยกันนะครับ
ครับ
ทั้งที่ของท้องพื้นที่บางแก้วนะครับของสถานีตำรวจนครบาลอุดมสุขนะครับแล้วก็สถานีตำรวจภูธรปากเกร็ดตามที่แล้วนะครับแต่เขาคิดว่าอาจจะมีอีกหลายพื้นที่คงจะต้องติดตามประสานแบบพื้นที่ใกล้เคียงให้มาดู
ครับ
นะครับให้ผู้เสียหายที่เคยถูกประทุษร้ายตั้งแต่แบบนี้มาดูนะครับอาจจะเจอทรัพย์สินที่ถูกประทุษร้ายไปครับ
ครับ ครับตอนเกิดเหตุโดนคนร้ายเข้าไปลักทรัพย์ตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
เออน่าจะเป็นวันที่หกนะคะ วันที่หกเดือนห้า
เดือนนี้
เดือนนี้แหละค่ะ
เดือนนี้ครับ
ค่ะ
แล้วพฤติกรรมคนร้ายเข้าไปตอนกี่โมงนักกี่โมงครับ
เอ่อเท่าที่ทราบนี่น่าจะเข้าไปตอนประมาณทุ่มทุ่มครึ่ง
ครับ
แล้วมีคนโทรแจ้งเอ่อที่เอ่อที่บ้านเนี่ยนะคะ
ครับ
ก็คือประมาณสองทุ่มตัวเองก็กลับไปถึงที่บ้านประมาณสองทุ่มครึ่งเขาก็จัดการเรียบร้อยไปละ
ครับ เขาเข้าไปลักทรัพย์สินอะไรภายในบ้านบ้างอะครับ
เอ่อจำนวนหลายรายการค่ะที่จริงๆแล้วก็คือที่ใหญ่ๆจริงๆก็คือตู้เซฟ
ครับ
ค่ะ
ตู้เซฟคนร้ายยกไปเลยหรือเปล่าครับหรือว่าตัด
ยกไปเลยค่ะ
ยกไปเลยจำนวนกี่ตู้ครับ
ค่ะ เอ่อสองตู้ใหญ่หนึ่งตู้เล็กค่ะ
ครับสองตู้ใหญ่หนึ่งตู้เล็ก
ค่ะ
อ่าพฤติกรรมคนร้ายเข้าไปในบ้านเขาเข้าไปลักษณะไหนครับงัดประตูบ้านหรือยังไง
เขาเข้าหน้าบ้านออกหน้าบ้าน
ครับเข้าหน้า
เข้าหน้าบ้านเลยงัดงัด
มีมีการงัดไหมครับ
งัดพังเสียหาย
พังเสียหาย
ค่ะแล้วก็ประตูห้องนอนเนี่ยล็อกไว้นี่ก็คือเขาทั้งงัดทั้งถีบประตูหักอะค่ะ
อืม ครับอืม แล้วแล้วพอคนร้ายเข้าไปแล้วตอนนั้นคือเราได้มีการแจ้งความ
ค่ะก็แจ้งตั้งแต่พอกลับถึงบ้านสองทุ่มครึ่งก็แจ้งเลย
ครับ
ค่ะ
ปกติในหมู่บ้านมันนี้เห็นว่ามีคนร้ายเข้าไป
ถูกต้องค่ะที่ไม่อยู่บ้านวันนั้นก็เพราะว่าได้ข่าวว่าที่เมาดีปาล์มเนี่ยเออขโมยขึ้นเยอะเยอะมาก
ลักทรัพย์สินบ่อยมาก ครับ ครับอืม
แล้วทีนี้ว่าเออครั้งสุดท้ายนี่มันคือประชิดถึงตัวเจ้าของบ้าน
ครับ
ก็เลยตัดสินใจว่าตอนนั้นเป็นลองวีคเอนด์พอดี
อืม
ก็เลยไม่อยู่บ้าน
ครับ
ค่ะ
ไม่อยู่บ้านพอหลังจากที่ เห็นว่าคุณพี่มีมือถือพอพอมันดูของกลางวันนี้เห็นว่ามีมีทรัพย์สินที่เป็นของของพี่ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
คืออะไรครับที่ว่าเป็นยืนยันพยาน
เออคือเออ เออกล้องถ่ายรูปค่ะเอส
ครับ
เก้าสิบห้า ของ Canon
ที่ขโมยไปด้วย
ถูกต้องค่ะ
ครับตอนนี้อุ่นใจไหมครับพอเจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถจับกุมแก๊งคนร้ายกลุ่มนี้
ก็อุ่นใจค่ะแต่ก็อยากจะฝากบอกว่า แม้แต่ ไม่รู้สิตำรวจเราก็เก่งนะแต่ว่าก็คือว่าตอนนี้โจรบ้านเราเยอะจริงๆอยากให้ช่วยกันสอดส่องเพื่อนบ้านนี่เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่จะช่วยสอดส่องกันเองอะค่ะ
หลังจากนี้จะให้เจ้าหน้าที่ตำรวจลงไปดูแลความเรียบร้อยหรือความปลอดภัยในในหมู่บ้านยังไงต่อครับ
ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยก็คือตำรวจนี่คือน่าจะเป็น second case มากกว่าเพราะว่าสิ่งแรกเลยนี่ก็คือรปภในหมู่บ้านน่าจะดีกว่านี้เข้มงวดกว่านี้
ครับ ท่านผู้กำกับสง่าครับก่อนหน้านี้ในหมู่บ้านมันทิพย์ปาล์มก็ตามนะครับที่ทางทีมข่าวรองภัยทางรายการโรงพักระวังภัยลงไปตรวจสอบผู้กำกับว่ามีขโมยเยอะมากเข้าไปอาละวาดจนล่าสุดก็คือการจับกุมคนร้ายกลุ่มนี้ก็คือไปก่อเหตุในหมู่บ้านมันทิพย์ฟาร์มด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็คือเราเราก็เข้าไป วางแผนในการป้องกัน นะครับโดยด้วยการไปกำชับเจ้าที่รักษาความปลอดภัยแล้วก็แจ้งเตือนภัยให้กับ
ครับ
ลูกบ้านได้ระมัดระวังแต่มันก็ยังเกิดเหตุอีกแต่ว่าพอทางท่านผู้บังคับการโดยท่านรองผู้บังคับการเข้ามาสั่งการเราก็ได้ติดตามจนได้ตัวคนร้ายในครั้งนี้ครับ
ครับ ครับ กลุ่มคนร้ายกลุ่มนี้ก็เข้าไปก่อเหตุหมู่บ้าน หมู่บ้านที่
เราเราเชื่อแน่ว่าเข้าไปก่อเหตุที่นั่นเนื่องจากเราเจอของกลาง
ครับ ครับ
ถึงสิบแปดรายการ
ครับ
แล้วก็เชื่อแน่ว่าน่าจะเป็นกลุ่มแก๊งเดียวกัน นะครับ
นอกจากนี้อาจจะอาจจะเป็นไปได้ว่านอกจากมีกลุ่มแก๊งคนร้ายที่เป็นชาวต่างชาติแล้วกลุ่มแก๊งคนไทยที่เข้าไปก่อเหตุในหมู่บ้าน
ก็ก็น่าเชื่อว่าน่าจะ
ยังมีไหมเราต้องเฝ้าติดตามพฤติกรรมไหมครับ
น่าน่าจะร่วมกันโดยมีคนไทยเป็นบางส่วน ที่ที่คอยที่จะสำรวจตรวจสอบว่าหมู่บ้านไหนเป็นหมู่บ้านที่น่าจะมีทรัพย์สินราคาสูงครับ
กรณีคนร้ายทั้งสี่คนที่เราจับกุมได้เราได้ประสานไปกับหน่วยงานไหนแล้วไปจับกุมได้ที่ไหนครับ
ได้ประสานไปกับทางตำรวจ ปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติที่พัทยา ให้เขาสอดส่องดูแลแล้วก็พบพฤติการ อันต้องสงสัยน่าเชื่อเราก็เลยเข้าไปวางแผนด้วยการเข้าทำการตรวจค้นแล้วก็เจอของกลางฮะ
หลังจากจับกุมคนร้ายได้แล้วตอนนี้ประชาชนที่ถูกโจรกรรมทรัพย์สินสามารถบอกเตือนประชาชนยังไงครับว่าให้มาดูของกลางที่สองโรงพักได้ยังไงครับ
ก็ถ้าสะดวกก็เดินทางมาดูของกลางที่สภ.บางแก้วนะฮะแต่ถ้ายังไม่สะดวกจะสอบถามเบื้องต้นก็โทรติดต่อสอบถามมาได้ทางผมและทางสารวัตรสืบสวนครับ
ครับหลังจากนี้ไปทางสภ.บางแก้วเองจะดูแล บ้านเรือนของพี่น้องประชาชนเรื่องทรัพย์สินให้ป้องกันระวังทรัพย์สินยังไงบ้างครับ
ครับเราเราถือว่าเจ้าที่รักษาความปลอดภัยนั้นสำคัญที่สุดของหมู่บ้าน เราก็มีโครงการตำรวจตรวจยามเราจะเข้าไปตรวจเจ้าที่รักษาความปลอดภัยว่าเขาปฏิบัติหน้าที่เข้มงวดกวดขันหรือไม่ถ้าไม่เข้มงวดกวดขันเราก็จะไปกำชับให้เขาปฏิบัติหน้าที่ถ้าเขายังไม่ปฏิบัติหน้าที่เข้มงวดกวดขันอีกเนี่ยเราก็จะทำเรื่องถึงทางหมู่บ้านให้เปลี่ยนเจ้าที่รักษาความปลอดภัยครับ
เนี่ยนะฮะ
ครับ
ก็คุณสุชาติมั่นรักคงก็เข้าไปในพื้นที่ครับไปกับผู้กำกับ
ครับ
ไปคุยกับทางชาวบ้าน
ครับ
ชาวบ้านบอกประมาณยี่สิบหลังคาเรือนครับ
โดนหมด
ถูกโดถูกโจรเนี่ยเข้าไปมีดจี้ปืนจี้บ้างมัดแล้วก็หลังจากนั้นก็กวาดทรัพย์สินไป
ครับ ครับ
ก็ทางตำรวจครับเขาบอกว่าเคยจับได้นะรปภ
ครับ
ค้ายาบ้า แล้วเสร็จปุ๊บ ก็รปภไปเองอ่ะคุณเองลองคิดดูดิว่าโจรจะเข้าช่องไหน
ครับ นั่นสิครับ
ช่องไหนก็ได้เพราะว่ารปภเป็นหูเป็นตาให้
ครับ เป็นเซครับ
นี่แหละครับคือความเดือดร้อนของประชาชนนะครับเมื่อพึ่งใครไม่ได้
ครับ
โรงพักระวังภัยพร้อมเป็นที่พึ่งให้กับท่านนะครับ
ครับ
ก็หมายเลขโทรศัพท์นะครับศูนย์
ครับ ครับ
สอง สาม สาม แปด สาม หก สาม หก ถึง เจ็ด
ครับ
เบอร์ตรงผมก็ได้นะศูนย์แปด
ครับ
หนึ่ง นะครับ สาม เจ็ด ห้า ศูนย์ สาม ศูนย์ หนึ่ง พร้อมที่จะส่งนักข่าวไปตรวจสอบ
ครับ
แล้วก็ดูแลเป็นโรงพักระวังภัยให้กับท่านครับ
ครับ วันนี้ครับ
วันนี้โรงพักระวังภัยหมดเวลาครับ
ครับ
คุณจิรเดชกับปรีชาครับลาท่านผู้ชมไปเลยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ